สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนค่ำๆ แลงๆ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาหาอยู่หากินคือเก่านั่นล่ะครับ หากินตามฤดูกาล หากินนำท่งไฮ่ท่งนา หากินนำธรรมชาติ วิถีชีวิตของคนชนบทบ้านเฮา มื้อนี้ว่าจะพามาใส่เบ็ดครับ ด้านล่างนั่นน้ำท่วมครับ ลงไปนั่นน้ำท่วมเนาะ บัดทีนี้ผมคิดว่าปลาน่าจะขึ้นมาครับ มาหาวางไข่ หรือว่ามาหาอยู่หากิน ขึ้นมาที่สูงเนาะครับเนาะ จะว่าน้ำแก่งก็ว่าได้ ตอนนี้กำลังเอ่อกำลังล้นเลย ซ้ายมือนี่จะเป็นห้วยครับ ปลาอยู่ห้วยก็อาจจะขึ้นมา นาทุ่งนี้เหมาะเลยครับ บรรยากาศดีดี ได้เขียดมาจัก 50 กว่าโตนี่แหละครับ หรือว่าบ่ฮอดก็บ่แน่ใจ เฮามาลุ้นมาเบิ่งนำกัน นาทุ่งนี้ผมบ่เคยมาใส่จักเทื่อ จะเป็นจั่งใดครับ จะหมานคือบ่หมาน ช่วงน้ำหลากนี่ ผมคิดว่าเหยื่อเขียดแหละครับ ปลากินดีเนาะ บ่หล่อนง่ายพร้อม สองฟากฝั่ง ซ้ายมือกับขวามือเนาะครับ สองท่งนี่เป็นตาใส่อยู่ แต่ว่าฝั่งทางนี้มันกว้างครับ ไฮ่นามันกว้าง ปลาอาจจะบ่ทั่วถึง ก็จะใส่คือเก่าล่ะครับ น้ำหลาย คิดว่าน่าจะขึ้นมาอยู่ดอก นาทุ่งนี้ก็ได้ เฮาบ่ใส่เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับ ไป ลุยครับ ลุ้นเบิ่งนำกัน เขียดเฮาก็กำลังพอดีเลยครับ ไซส์กำลังงาม ดวงตะเว็นค่อยลงแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปก่อน ประมาณจัก 3 ถึง 4 ทุ่ม เฮาจั่งมายามมาลุ้นนำกันครับ จะเป็นจั่งใด เหยื่อเขียดเฮาบ่ค่อยหล่อนดอกครับ คันกินก็กินน่าจะอยู่ดีอยู่ดอก กินเลิกพร้อมเนาะครับเนาะ ได้เวลาแล้วครับ ยามเบ็ดรอบแรกของเฮา 4 ทุ่ม จะเป็นจั่งใด เหยื่อเขียดจะทำงานบ่ครับ โอ้ ทำงานดีปานหยัง ดิ้นดีปานหยัง <laughs> แต่ว่าบ่มีแนวกิน แต่หลังหนึ่งอยู่นี่ อันนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ เหยื่อเฮาก็บ่ตุย ไป ลุยต่อ เบ็ดได้ใส่อยู่ประมาณ 40 กว่าหลังนี่แหละครับ ฮอดบ่บุนี่ เขียดเฮาเบิดก่อน บ่แม่นฮอด 50 บ่ฮอด จะบ่ได้ปลาพอป่นอยู่บ่ สิบ่หมานอยู่บ่ครับ ปกติยามมื้อคืนนี่เฮาก็บ่เคยพลาดอยู่แล้วเนาะ โอ้ย บ่มีหยังกินเบ็ดเลย เงียบกริบ ไปไวก็บ่ได้ครับ ย่างยามกลางค่ำกลางคืน ต้องระมัดระวังจักหน่อย แมงหยังกินเขียดพี่น้อง เบิ่งครับ มันกินได้บ่เดี๋ยวนี้ แมงหยังบ่นี่ ว่าบ่มีปลาบ่ครับ คือเงียบคักแท้ เขียดก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ ว่าปลาบ่ทันกินเบ็ดบ่ครับ 4 ทุ่มแล้วเด้นี่ สรุปแล้วบ่มีหยังเลยครับ เบ็ดหล่อนสามหลัง ถืกปลาเล็ดมีไก่สองโต นอกนั้นก็บ่หล่อนครับ ตุยแน่ บ่ตุยแน่ ตุยก็บ่หลายดอกครับ ส่วนมากบ่หล่อนเนาะครับเนาะ เหยื่อเฮาก็ทำงานดีอยู่ แต่ว่าบ่มีปลากิน บ่เป็นหยังดอกครับ ถิ่มไว้เบิดคืนลองเบิ่ง บางเทื่อมื้อเช้าหมาน ได้จักตัวสองตัวก็พอได้ป่น ได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ ขอให้มันหมาน ขอให้ได้โตก็แล้วกันละ มันบ่มีหยัง ผมก็จะรวดลัดไปเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มื้อเช้าจั่งมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ เหลียวเบิ่งเบ็ดคันตั้งทะเลอทะเลออยู่ครับ หลังแรกหลังที่สอง <laughs> บ่มีวี่แววของปลาตอดปลากินเลย หรือว่ามันหล่อนจั่งใดก็บ่แน่ใจครับ ไปเบิ่งนำกัน ไปครับ ยามเบ็ดช่วงเช้า จะได้ปลาไปป่นบ่เฮา ลุ้นเบิ่ง ผู้ใดเปิดเพลงแต่เช้าแท้น้อ เหยื่อยังดิ้นดามๆ อยู่ครับ หลังนี้หล่อน คันเบ็ดติงพี่น้อง คันเบ็ดติง บ่รู้เป็นปลาหรือเป็นงูครับ ลุ้นเบิ่งครับ หลังที่สี่ โอ้ ได้ลุ้น ได้ลุ้น แม่นหยังครับ แม่นหยัง เฮ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยว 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 ภาวนาให้เป็นปลา มันใส่ไงอยู่บ่ครับ โอ้ โอ้ ค่อใหญ่พี่น้อง ค่อใหญ่ เออ โถ่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ เดี๋ยว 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 ผมย่านมันหลุด ปลาเข้าแตกครับ ใส่โลใหญ่เลย พี่น้องเบิ่ง สุดยอดครับ มาแล้ว มาแล้ว เหยื่อเขียดเฮาได้การครับ หลังที่สี่ ป๊าด พี่น้อง เบ็ดเบอร์ 16 ง้างครับ เกือบหลุด ลุยต่อครับ จั่งซี้นี่แม่ ไว้ให้ได้อุ่นใจแหน่ <laughs> ยามมื้อคืนละเงียบกริบโพด ยามมื้อเช้ามีแต้ม ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ยังอุ่นใจเด้อครับ ยามมาได้เกือบเคิ่งทางแล้วครับ หล่อนแหน่บ่หล่อนแหน่ ส่วนมากจะบ่หล่อน อันนี้หล่อนครับ บ่มีแต้มเพิ่มขึ้นมาอีกเลย <laughs> เนาะ ลุ้นไปครับ จนเบ็ดเบิด ฝั่งทางนั้นเฮาก็ยังทันได้ไปยาม ดินตามๆ หากบ่มีปลากิน ฝั่งทางนี้เงียบครับ เงียบทุกหลังเลยคือได้บุ ก็จะว่าอันนั้นคือเป็นคันโกงๆ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง โอ้ย เขียดมันเขินน้ำ เหมือนมีฮอยสวบอยู่ มีฮอยสวบอยู่ครับ ปลาเข็งบ่สวบ พู้นนะ ลากเข้าป่าเข้าดง ยังบ่มีปลา นั่นหลังหนึ่ง ข้างโคกครับ หลังสุดท้าย ปลามันจานเนาะครับเนาะ น้ำหลาย น้ำท่วม ไปทั่วทีปทั่วแดน ปลาบ่หลาย มันก็กระจัดกระจายกันไป อยู่ที่เฮาจะนำมันถืกบ่ ปลาหนีน้ำแก่งผมก็พาขึ้นที่สูงนี่แหละ มันจะขึ้นมาหากินเนาะครับ แต่ว่าได้มาแต้มเดียว ก็แต้มใหญ่อยู่ดอกครับ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ น้องแพรวจัดเมนูเด็ดๆ ให้ <laughs> รอบดึกบ่ได้จักโต รอบเช้าได้โตหนึ่ง ส่วนมากจะบ่ค่อยหล่อนซะมากกว่าเนาะ บ่มีหยังนะครับ เฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้หมายนี่ พ้อกันอยู่บ้านครับ ปลาค่อตัวเดียว ส่ำเฮาได้มาสี่ห้าตัวโลด กินข้าวแลงนำกันครับ จะว่าข้าวก็บ่เชิงว่าข้าว เมี่ยงปลาเผานะครับเนาะ ได้มาตัวเดียวโคโล
มาจ้า กินเมี่ยงนำกันจ้า ปลาค่อใหญ่ตัวแรกของปีจ้า
<laughs>
พี่ตุ้มหมานแฮงจ้า ได้ปลาค่อใหญ่มาสู่แพรวกิน
กินหลายๆ ปลาเบ็ดเฮาใส่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ นอกนั้นก็เป็นปลาค่อป๊อก แล้วก็ใส่เลยก็ป๊อกมานะครับ ตัวนี้ก็ 7-8 ขีด เกือบฮอดโลอยู่ ได้ตัวเดียวก็ส่ำเฮาได้สี่ห้าตัวพู้นละ <laughs> นอกจากนั้นก็เป็นปลาบืนเนาะครับเนาะ ที่ว่าใหญ่ส่ำนี่เนาะ ก็เป็นปลาบืน ปลาบืนเฮาเอามาเผาคือกันเนาะน้องแพรวเนาะแต่ว่าเฮากินกับตำบักหุ่ง
จ้า
อันนี้เฮามาเฮ็ดเมี่ยงครับ มาครับ ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ เจริญอาหาร <laughs> เมนูนี่กินยามใดก็บ่เบื่อครับ ให้ปะ
ให้พี่เลย
เดี๋ยวใส่จานก่อน คำใหญ่โพด เออ ใส่จานเลย มันคำใหญ่ <laughs> ย่านบ่มุม
พี่ได้ตัวใหญ่มาให้กิน
ปกติเมนูนี่มักเฮ็ดช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เนาะครับเนาะ ตุ้มโฮมญาติพี่น้องมาจากทางไกล มาจากการเฮ็ดงานนะครับ ส่วนมากก็จะซื้อปลาข่อหรือว่าปลานิลมาเฮ็ดกิน มีหลากหลายอย่าง มีไก่ มีหยังพุ้นละ มาพื้นเมี่ยงปลาเนาะ อันนี้เฮาก็กินส่ำนี้แหละครับ ถือว่าคักแล้ว <laughs> ผมนี่มักแท้ๆ ครับ กระเทียม บ่จี่ก็ได้ จี่ก็ได้ เฮาต้องเอาใส่นำ นี่
ใส่ให้แล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
บ่เป็นหยัง 2 เม็ดไปเลย เอาพี่น้อง ขออนุญาตครับ คำตาเหลียก <laughs> มือเดียว เหมือนน้องแพรวกินเบิดบ่เลย
เบิด เบิด เบิด
เอากว้างเอา โอ้
แซ่บบ่
ใส่เวลายำไปโดนเติบ <laughs> คำใหญ่หลาย <laughs> อื้อหือ เนื้อแน่นๆ ครับ เนื้อปลาข่อ เนื้อปลาข่อมันก็บ่คือปลานิลเนาะ เนื้อปลาข่อมันจะออกแน่นๆ หวานๆ ปลานิลก็นิ่มๆ หวานๆ
แน่นคนละอย่าง แล้วก็แซ่บคือกัน
แม่น นี่ครับ ใบยาคู ใบผักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละ ใส่ลงไป แมงก็ลงจานแล้ว <laughs> แล้วก็กระเทียมห่อลงไป กินยากจักหน่อย แต่ว่าแซ่บครับ ส่วนเฮาจะกินได้แต่ละคำ เฮาต้องใส่หลายๆ อย่างเนาะ มันจั่งจะแซ่บ เอานี่ดีกว่าน้องแพรว อันนี้เดี๋ยวเห็นแล้ว <laughs> ใส่ ใส่
อ๋อ
เออ น้องแพรวกินไข่ มีไข่พร้อม
เจ้าให้
น้องแพรวกินไข่เลย โอ้ ใส่ง่าย
เอาเบิดเลยบ่
เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลย
แต่ว่าอย่าเอาก้างมา <laughs> ใส่ปลาค่อแซ่บย้อนหยัง ย้อนว่าเขาบ่มี แบบว่าบ่มีเหยื่ออยู่ในหั้นเนาะครับเนาะ เวลาเขากินเหยื่อลงไป เขาจะดูดกินน้ำกินหยัง เขาก็คายออกมา มันก็เลยบ่มีก้าง บ่มีหยังอยู่ในหั้นครับ กระดูกออกก่อนน้องแพรว ไม่สิติดคอ
ใหญ่แฮง
ฮอดดีตัวนี้
ฮะ
ฮอดดีสนอก
มีฮอดดี อ่ะ เอาไข่
เอา ให้อันหนึ่งบ่
คนละครึ่ง
เอาจัดไปก่อน
คนละครึ่ง
ขออนุญาตครับ คำตาเหลือกอยู่แล้ว
เอาน้ำจิ้มเหรอ
โอ้ มันสิเข้าได้บ่ล่ะน้องแพรว
ได้ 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 แซ่บๆ เลย พี่เป็นคนหามา
ผู้ใดหามาก็กินนำกันนั่นแหละ หามาให้กิน ลุยครับ สุดยอด ขออนุญาตจัดเต็มก่อนบัดนี้ครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปบัดนี้คำใหญ่เลย